ใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับการส่งความสุขอย่างหนึ่งให้กับคนรู้ใจหรือว่าผู้ใหญ่ที่เคารพนะครับก็คือการส่งขนมหรือว่าเป็นขนมเค้กนะครับวันนี้เราจะมาดูกิจกรรมของวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกครับว่าเขามีการผลิตเค้กแล้วก็ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในรูปแบบไหนยังไงครับวันนี้พูดคุยกับคุณปราโมทบุญเลิศล้ำนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การส่งความสุขอย่างหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะก็อาจจะเป็นคุกกี้หรือว่าเป็นเค้กนะฮะซึ่ง
อื้อฮือ
ครับ
อาชีวศึกษาพิษณุโลกก็ดำเนินการต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน
ครับครับผม
ค่ะ ปีนี้ความพิเศษในรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของอาชีวศึกษาพิษณุโลกเกี่ยวกับ อ่า เค้กนะคะ มีอะไรบ้างคะท่าน
ครับ เอ่อ ในปีนี้นะครับ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดพิษณุโลกและก็ใกล้เคียงนะครับ โดยการนำผลผลิตที่เกิดขึ้นจากนักเรียนนักศึกษาเราซึ่งเป็นรูปแบบของเค้กและก็คุกกี้นะครับเป็นเค้กและก็คุกกี้ที่มีคุณภาพและก็ราคาย่อมเยานะครับ ส่งมอบให้กับประชาชนในจังหวัดพิษณุโลก โดยปีนี้เราจะเน้นในเรื่องของเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับ ก็จะลดในเรื่องของครีมในเรื่องของอะไรพวกนี้เพื่อให้พี่น้องเราเนี่ยมีสุขภาพที่ที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพ
ครับผมนะฮะมีการปรับสูตรเพื่อสุขภาพนี่อันนี้เป็นทุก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 อันเลยหรือว่าเฉพาะเค้กที่สำหรับแบบ
อืม
healthy อย่างเดียวฮะ
ส่วนส่วนมากก็จะเป็นเค้กนะครับ ก็จะลดครีมที่มีไขมัน
อืม
ครับ
เยอะๆเนี่ยให้ลดลง
ครับ
นะครับ
ทราบมาว่าจริงๆการผลิตเค้กหรือว่าขนมต่างๆเนี่ยก็มีการร่วมไม้ร่วมมือจากน้องๆนักเรียนนักศึกษาในสาขาต่างๆด้วยจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำอาหารเป็นเท่านั้นแต่ว่าอย่างการออกแบบการดีไซน์
ครับ
อือฮึ
บรรจุภัณฑ์เนี่ยก็นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนการสอนมาใช้ด้วย
ครับ ก็วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะครับ เราได้รับความร่วมมือจากนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คณะครูนะครับ ในการทำโครงการผลิตเค้กและคุกกี้นะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยการทำงานเป็นในระบบเชิงสายพานนะครับ
ค่ะ
ได้รับความร่วมมือจากแผนกต่างๆนะครับอย่างเช่นนักศึกษาสาขาวิชาอาหารก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตตัวเค้กนะแล้วก็การแต่งหน้านะฮะเค้กแล้วก็ผลิตคุกกี้นะครับส่วน เรื่องของการ บรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับเราก็ได้ รับความร่วมมือจากนักศึกษาแผนก การตลาด
อืม
นะครับที่ที่จะต้องมาบรรจุภัณฑ์มาทำในเรื่องของสต็อก
ค่ะ
การเก็บรักษาเค้กนะครับ ส่วนนักศึกษา แผนกคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมาในทำการทำโปรแกรมนะครับการสั่งออเดอร์เค้กเข้ามาแล้วก็รวบรวมการสั่งจ่ายออกไปนะเพื่อ เป็น ให้ให้เป็นในลักษณะระบบสายพานการผลิตนะครับแล้วก็มีนักเรียนบางส่วนนะฮะอย่างเช่นแผนกบัญชีเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในการทำ
อือฮึ
บัญชีสต็อกนะครับการ จัดจำหน่ายหน้าร้านพวกนี้นะครับ
อื ม
แต่โดยมวลรวมแล้วคือนักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยก็จะได้ใช้โอกาสตรงนี้นะครับได้ฝึก ประสบการณ์ของตัวเองอย่างเช่นทุกคนเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นผู้แทนจำหน่ายได้
อืม
โดยการวิ่งหาออเดอร์
ใช
นะครับมา
่
ให้กับทีมงาน ฝ่ายผลิตนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็น
แล้วเขาก็ยังมีรายได้
ค่ะ
นะฮะเป็นส่วนตัวที่ได้รับส่วนลดจาก การสั่งออเดอร์มาครับ
เป็นน้อง ๆ สาขาไหนคะที่เขาแบบว่าไปหาลูกค้า
ทุก
คือเคาะประตูบ้านเลย สมมุติหน่วยงานเนาะ เขาก็จะมา present ว่าจากอาชีวะนะคะพี่ ตอนนี้เรามีเค้กอะไร
ครับ
ๆ บ้างคือน้อง
ครับ
ๆ ขายเก่ง ใครได้ฟังน้องนะหลงแล้วก็สั่งตลอดเลยนะคะ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นน้องสาขาไหน?
ครับซึ่งส่วนมากเนี่ยนะครับในวิทยาลัยเราเนี่ยก็จะมีสาขา ธุรกิจค้าปลีกอยู่แล้ว
อืม
สาขาการตลาดอยู่แล้วแต่ที่จริงแล้วนะคือนักศึกษาทุกแผนกวิชาสามารถจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เป็นผู้หาออเดอร์
ได้หมดอื ม
ส่งมาให้กับวิทยาลัยได้นะครับ
ครับจริงๆการกระทำแบบนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นการให้ประสบการณ์
อันนี้
ใช
น้องๆก่อนที่จะเรียนจบเพ่ราะว่าจริงๆพอเรียนจบออกมาแล้วเนี่ยการที่จะมาค้าขาย
ครับ
อืม
การที่จะมาทำผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องมีกระบวนการมีขั้นตอนอันเนี้ยพอได้ลองขายเองทำเองเป็นนายหน้าไปแบบว่าเสนอขายของเองเนี่ยก็น่าจะได้ประสบการณ์นะครับ
ค่ะ ใช
ครับ เราเราก็จะเน้นว่าเราจะได้
่
แสดงว่า นักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนวิชาชีพกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตผลิตผลิตภัณฑ์ได้ สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการค้าได้นะครับและที่สำคัญก็คือสามารถที่จะสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้
ใช่ให้สอดคล้องกับ
ครับผม
Motto สโลแกนของวิทยาลัย
ครับผม
นั่นคือจบมามีงานทำ
ครับครับผม
นะคะ นั่นก็คือทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะหรือไปสมัครตามหน่วยงาน
ครับ ครับผม
ก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับผมครับ
และในปีนี้คาดว่าออร์เดอร์ของเราจะเป็นยังไงบ้างคะ?
ในปีนี้นะครับ คาดว่าการผลิตของเราเนี่ยก็จะ พอกับทุกปีเนื่องจากว่าเราใช้เวลา ค่อนข้าง จะจำกัดนะครับในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อน ถึงปีใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ เราก็ผลิตตามกำลังเราจะไม่ไปรบกวนเวลาเรียนเวลาปฏิบัติงานของนักเรียนนักศึกษามากนักนะครับ
อืม คือเรามีเวลาจำกัดเอาไว้ว่า
ครับ
อือฮึ
ทำได้ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้
ครับ
นะครับ ช่วงเวลาเรียนเนี่ยก็คือปกติเลย
ครับผม
อ๋อ ครับ แล้วตอนนี้ยอดเต็มกำลังการผลิตหรือยังครับ?
ตอนนี้ออเดอร์ก็กำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะเราก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับเราจะรับออเดอร์จากภายนอก
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้ววันที่สามสิบนี้เราจะเร่งผลิตให้ให้กับลูกค้าที่สั่งออเดอร์มานะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วคือลูกค้าสั่งว่าจะรับของวันไหน เราก็สามารถจัดส่งได้เลยใช่ไหมคะ?
จัดส่งให้ได้เลยครับแล้ว ในปีนี้เราก็ดูว่าเราจะมีหน่วยบริการจัดส่งเค้กในระยะทางที่ไม่เกินประมาณสักสิบกิโล
ครับ
โอ้โฮ
นะครับอย่างเงี้ย เราก็สามารถจะส่งถึงมือผู้ค้าได้ครับผม
อ้อ นะคะ แล้วถ้าซื้อไป เอ๊ะ <tsk> น้องอ้อมทานปอนด์หนึ่ง ทานไม่หมดสามารถเก็บรับประทานได้สักกี่วันคะ ผอ.
ครับ
คะ
ลองเค้กของเราเนี่ยก็สามารถถ้าเก็บไว้รักษาไว้ใน ตู้เย็นหรือ ตู้สำหรับ ทำความเย็นเนี่ยก็สามารถจะ เก็บรักษาได้ไว้ประมาณทั้งหนึ่งสัปดาห์เพราะเราใช้
เพราะอืม
วัตถุดิบเป็นเป็นวัตถุดิบที่ดีแล้วก็สดเลยครับ
อาใช้ของสดใหม่
สดใหม่
ครับผม
อืม
นะครับเก็บไว้ได้สักประมาณสัปดาห์
ครับผม
ครับผม ทีนี้เนี่ยพอช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับประชาชนส่วนหนึ่งก็บอกว่าจะซื้ออะไรเนี่ยก็หวาดระแวง
อืม คิดแล้วคิด
ครับ
เรามีมาตรการในการควบคุมการผลิตที่เพิ่มเติมมากขึ้นไหมครับ?
อีก
ครับก็เราก็เริ่ม คัดเลือกนะวัตถุดิบนะจากที่ เราสั่งวัตถุดิบมาก็ต้องเป็นวัตถุดิบชั้นดีนะครับแล้วขั้นตอนการผลิตนะครับเราก็ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ย แต่งกายรัดกุมนะครับใส่ หน้ากากผ้าอนามัย ของของเราเนี่ยนะครับนะเป็น
หน้ากากอนามัยอืม
ทุกคนในขณะปฏิบัติแล้วในการประกอบนะครับตัวเค้กหรือแต่งหน้าเค้กเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเราใส่ถุงมือ
อืม
ยางนะครับ ในการทำงานทั้งหมดนะครับ
ค่ะ เป็นมาตรการนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะ
ครับผม
นอกจากความอร่อยที่ถูกใจแล้ว ความสดใหม่ของวัตถุดิบที่เลือกมาแล้วนะคะ ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกยังให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรฐานในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
ครับผม หลายท่านคงจะอยากทราบแล้วครับว่าจริง ๆ ทางวิทยาลัยเนี่ย
<chuckles> คุณจะอยากทราบเองหรือเปล่า <chuckles>
ผลิต ในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับ เห็นมีทั้งขนมเค้ก
มีอะไรบ้าง
แล้วก็มีทั้งคุกกี้เลย
ครับก็ผลิตภัณฑ์ที่เรา ผลิตมาปีนี้นะครับเราก็ จะมีเค้กอยู่สามแบบนะครับก็คือเค้กครีมโอริโอนะครับเค้กแยมผลไม้ เค้กครีมเชอร์รี่นะครับเราผลิตมาสามขนาดก็คือขนาดหนึ่งปอนด์นะขนาดสองปอนด์แล้วก็ขนาดสามปอนด์นะครับ
อืม
ส่วนคุกกี้นะครับก็จะมีคุกกี้เนยสดนะครับคุกกี้คอนเฟลกนะแล้วก็คุกกี้เม็ดมะม่วงนะครับซึ่งซึ่งก็จะมีราคาที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีแพ็กเกจแบบเป็นถุง
อ
อืม
นะเพื่อที่จะ
ืม
ให้กับ ผู้บริโภคเนี่ยได้สะดวกได้หยิบสะดวกขึ้นในราคาที่ย่อมเยาก็คือถุงละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองทั้งสามแบบคะ
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
กันไป
คุกกี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ
นะครับ
ถุงละ เจ็ดสิบ บาท
ครับผม
ค่ะ
ครับผม เค้กตกปอนด์ละเท่าไรครับ?
เค้กนะครับหนึ่งปอนด์นี้ก็ จะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อืม
นะครับสองปอนด์นี้ก็จะสามร้อยหกสิบบาทนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่สุดก็สามปอนด์นี้ก็ห้าร้อยสี่สิบบาทครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็เมนูไหนนะคะที่
อืม
อ่า ผู้บริโภคนิยมสั่งกันมากที่สุด อันไหนคือแบบว่าเป็นจุดเด่นของเราเลย
ครับจุดเด่นเนี่ยนะครับเค้กเนี่ยนะครับที่เราออเดอร์มากที่สุดก็คือเค้กครีมเชอร์รี่นะครับแล้วก็
อื ม
เค้ก แยมผลไม้ตัวนี้นะครับที่ที่จะเป็นตัวชูให้กับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ครับ
อาชีวะพิษณุโลกของเรานะครับ
ครับ
ค่ะ เลือกได้เลยนะคะเมื่อสักครู่มี
ครับผม
ทีมงานแจ้งมาว่าคุณชัยนาทชิมชิมหน่อยนะคะว่า
ให้ชิม ครับผม
ครับเชิญ
เป็นยังไง ดิฉันเป็นตัวแทน อันนี้ดิฉันหยิบมานะคะเป็น
ครับผม
คุกกี้
ม่วง
มะม่วงหิมพานต์
อ
ครับผม
คุณผู้ชม
า เม็ดมะม่วงหิมพานต์
คุณเจตต้องดูก่อนนะ
เนี่ยห่อละเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชม
เจ็ดสิบบาทคุณผู้ชม
ครับเจ็ดสิบบาท
ราคา
นะ
เป็น
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงครับ
แล้วก็เม็ดมะม่วงเต็มชิ้นนะ
อ
ครับ
ดูความแน่นนะ
า
หอมเนย
ครับ
หอมเนยเลย
ครับ
โอ้โฮ เสียงกรอบมาถึงนี่เลยครับ
อื้อหื อ
นะ
กัดเข้าไปมีความละมุนแล้วก็หอมกลิ่นเนยสดจริงๆอะคุณผู้ชม
<chuckles> ครับ
ครับ
แล้วมันตีขึ้นจมูกนะ ได้กาแฟร้อนๆ ชาอุ่นๆ ทานคู่กันนะ อร่อย และที่สำคัญคือเวลากัดอะ เนื้อในความแน่นของมะม่วงหิมพานต์คุณผู้ชม คือเต็มคำจริงๆอะ
อา
ครับ
คุณภาพคับชิ้นมากๆ
ครับ
ครับผม
ขออีกคำนะคะ คุณจะสัมภาษณ์ไปก่อน
ครับผม
ครับผม นะครับ เป็นไงครับเสียงตอบรับจาก อ่า ประชาชนรวมถึงหน่วยงานราชการมีมาใช้บริการของเรามากแค่ไหนยังไงครับ?
คือ ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่น้องประชาชน ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ได้สั่ง ผลิตภัณฑ์เรามานะครับก็เริ่มทยอยขึ้นมาเรื่อยๆและที่อย่างยิ่งก็คือในช่วงนี้ก็จะมีน้องๆนักศึกษาของเราครับพร้อมกับครูเนี่ยก็ไป
ครับ
ตามสถานที่ราชการ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ได้ให้สถานที่ราชการหรือบุคลากรในสถานที่ราชการนั้นได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเราครับผม
อืม ครับ เสียงตอบรับก็
ก็ถือว่าดีครับนะ
ครับผม นะครับ แล้ว อ่า ต้องการที่จะ เพิ่มยอดจำหน่ายไหมครับในอนาคต หรือว่ากำลังการผลิตเรายัง ยังได้ในวงจำกัดเท่านี้อยู่
ครับในในในข้อกำหนดของช่วงเวลาในเรื่องของกำลังผลิตเนี่ยเราเรามีค่อนข้างขีดจำกัด
อืม
นะครับ
อืม
ฉะนั้นเราก็จะทำตามที่ออเดอร์ส่งเข้ามาเท่านั้นนะครับจนถึงว่ากำหนดเรารับออเดอร์วันสุดท้ายวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามทำผลิตตามออเดอร์ให้ให้เสร็จ
ครับ
อื
นะครับ
จริง ๆ ตลอดทั้งปีเนี่ยเราผลิตเค้กด้วยไหมครับ
ม
หรือว่ามาผลิตแค่เฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
ตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานไหนนะครับหรือว่าประชาชนท่านไหนสนใจที่จะใช้บริการผลิตภัณฑ์เค้กของเราเนี่ยก็สามารถไปประสานนะครับเราจะมีงานการค้านะครับที่อยู่ในวิทยาลัยสามารถที่จะประสานแล้วก็จัดตามที่ทุกท่านต้องการได้ครับผม
ครับ
ใช่นะคะ แล้วก็ช่องทางในการสั่ง มีช่องทางใดบ้างคะท่าน ยุคนี้ยุค สี่จุดศูนย์ สะดวกรวดเร็วยังไงบ้าง
ครับ ช่องทางในการสั่งนะครับเราทำเพจนะครับเป็นเพจเค้กของวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับท่านเข้าไปในเพจ
ครับ
ค่ะ
ทางโซเชียลนั้นได้เลยนะครับ
อาสามารถสั่งได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าสั่งเสร็จเนี่ยต้องโอนค่ามัดจำก่อนไหมคะ
ครับผม
การจ่ายเงินนี่ต้องจ่ายยังไงบ้าง
การชำระเงินเนี่ยนะครับก็เมื่อท่านมารับเค้กนะครับนั่นก็สามารถจะชำระได้ที่ที่สำนักงานเราจะมีสำนักงานื
อ ม
รับชำระเงินนะครับพร้อมกับถ้าเกิดเราไปส่งเนี่ยนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไป
ครับ
รับชำระที่ถึงบ้านนะครับ
ค่ะมีบริการส่งอย่างงี้แล้วคิดค่าส่งไหมคะ
ไม่คิดอะครับ
อ๋อ ส่งฟรีด้วย
ฟรี
บริการ
นะครับ
นะ
ฟรีนะครับ
อ
อ๋อ
ด้วยน้ำใจของเราชาวอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะครับเรา
า
ครับผม
บริการส่งฟรีครับ
ใช่
พูดถึงเค้กแล้วครับเดี๋ยวต้องให้คุณศิรินาถได้ลิ้มรส
ค่ะ เค้กก็มา
แล้วก็บอกรสชาติผ่านไปยังคุณผู้ชมนะครับว่ารสชาติ อะ ทีมงานเชิญเข้ามาได้เลยครับ
ค่ะ วันนี้ดิฉันทำหน้าที่คือเสียสละเพื่อคุณผู้ชมมาก
นะครับ
ๆนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นเค้กอะไรคะ ผอ. คะ
เค้กเชอรี่ครับเค้กครีมเชอรี่ครับผม
ช็อกโก อา เป็นเค้กเชอร์รี่นะคะ ซึ่ง อะ พิธีกรชายเดี๋ยวกลัวว่าจะอยากรับประทานเหมือนกัน
ครับผม
ส่งให้อีกหนึ่งอัน อันนี้นะคะคุณผู้ชมขา เป็นเค้กที่ต้องสั่งเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเค้กที่ผู้บริโภคอย่างเรา
อันไหนขายดีที่สุดครับสาม
นิยม
อันก็คือมีครีมโอรีโอ
จะ
เนย ผ แยมผลไม้
ซึ่ง
แล้วก็
อือฮึ
ซึ่ง
ครีมเชอร์รี่
ด้วยทั่วไปนะครับก็จะเฉลี่ยกัน
อืม
นะครับแต่ในเรื่องว่าเค้กแยมผลไม้กับครีมเค้กครีมครีมเชอรี่นี่จะจะเป็นตัวชูโรงนิดหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วความครีมของเขาคุณผู้ชมไม่เลี่ยน
อ๋อ
คือครีมมีความหอม แล้วก็เนื้อครีมไม่หนักจนเกินไป คือเนื้อครีมทานง่ายเลย
อืม
เนื้อเค้กนะคะ มีความฟูแต่ไม่แน่นเหนียวหนึบจนเกินไป คือทานคล่องคอดีอะ
ครับผม
อร่อยมากนะคะอยากให้สั่งกัน
โอ้โฮถ้าทานกับกาแฟร้อน ๆ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข้ากันดีมาก
อื้อฮือ อร่อย
ครับ
ครับ
คือไม่น่าเชื่อว่าคุณภาพดีขนาดนี้จะขายราคานี้ได้
หนึ่ง ปอนด์หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม สิบบาทครับผม
อืม
นะครับ ถ้าเป็น สองปอนด์
สองปอนด์สามร้อยหกสิบครับ
ครับผม สาม ปอนด์
ห้าร้อยสี่สิบบาท
ราคาไม่แพง
ใช
ครับผม
่
นะครับ ก็สามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ จริงๆ ถ้าใช้เป็นของฝากไปสวัสดีปีใหม่แขกผู้ใหญ่หรือว่าญาติสนิทมิตรสหายของเราเนี่ยก็ สร้างไมตรีจิตอันดีได้นะครับเพราะว่าดูหน้าตาของเค้กแต่ละปอนด์เนี่ย
ใช่
ตกแต่งอย่างสวยงาม
และพอได้ทานประทับใจในรสชาติอีกว่าเลือกของดีมาให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ
ครับ
ครับผมสุดท้ายให้ผอ.ได้ฝากถึงคุณผู้ชมครับที่สนใจอยากจะ
ครับ ครับผมก็ก่อนอื่นแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์เค้กและคุกกี้ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะครับแล้วขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าเรายังมีเวลาที่เราจะรับออเดอร์นะจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าธันวาคมนี้นะก็ฝากพี่น้องนะครับได้ สั่งออเดอร์เข้ามาได้นะครับถ้าท่านไม่ได้สั่งปีนี้นะครับท่านก็ต้องรอไปจนถึงปีหน้านะครับที่จะได้ ชิมเค้กคุกกี้ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะครับ
แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ
ครับผม
สั่งกันวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ
ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ต่อ ศูนย์ นะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่
ผม
หรือว่าจะ walk in ไปที่วิทยาลัยก็ได้
า
มีอาจารย์มีน้องๆรอรับออเดอร์นะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการค่
ขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ะ
นะฮะส่งความสุขให้กันนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเราเองให้ดีด้วยนะครับไม่ว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะแพร่ระบาดจะมีคนติดเชื้อรอบๆเรามากน้อยแค่ไหนยังไงอันนั้นไม่สำคัญสำคัญว่าเราดูแลตัวเราเองดีแค่ไหนครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วเราสามคนพร้อมทีมงานจาก เอ็น บี ที พิษณุโลกลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ